กองทัพเรือกัมพูชาเขาขับไล่เรือบรรทุกน้ำมันไทยลำหนึ่งชื่อเชษฐาบดี 6
ครับผม ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันครับ แถวแถวสีหนุวิลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นอกชายฝั่งจังหวัดพระศรีหนุหรือสีหนุวิลนั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ทำไมถึงขับไล่ แล้วท่าทีของกัมพูชาตอนนี้เรื่องนำเข้าสินค้าจากไทย โดยเฉพาะพวกเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
เพราะมันมีประเด็นน่าสนใจว่าเรือลำนี้เนี่ยเหมือนเข้าไปหลังจากที่กัมพูชาประกาศระงับนำเข้าแล้วด้วยนะคะ
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องจังหวะเวลานี่น่าสนใจ
ค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นอาจจะต้องย้อนไปนิดนึงนะคะ คือรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขาประกาศออกมาต่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนา
ครับผม
ว่าจะระงับการนำเข้าเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซทุกชนิดเลยนะคะ
ทุกชนิดเลยเหรอครับ
ทุกชนิดเลยค่ะ แล้วก็มีคำพูดจากท่านนายกฮุนมาเนตแล้วก็สมเด็จฮุนเซนด้วย ที่ออกมาเน้นย้ำทำนองว่ากัมพูชาเขามีศักยภาพพอ
อือฮึ
สามารถนำเข้าจากแหล่งอื่นได้ ไม่ว่าจะระงับจากไทยชั่วคราว หรือว่าจะระงับถาวรไปเลยก็ตาม
อืม ครับ คือถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ย วันที่ 22 ประกาศห้าม วันที่ 27 มีการขับไล่เรือ ห่างกันแค่ 5 วันเอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันก็ตีความได้เหมือนกันนะคะ คือหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเอาจริงนะ ประกาศแล้วก็บังคับใช้เลย
ครับ
หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะมองได้ว่ามันยังมีความพยายามจะนำเข้าอยู่หรือเปล่า แม้ว่ามันจะมีคำสั่งห้ามออกมาแล้วก็ตาม แบบว่าอาจจะยังมีลักลอบกันอยู่
นั่นสิค่ะ ในข่าวเองเขาก็มีตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าการขับไล่ครั้งนี้มันเหมือนเป็นการแก้เก้อของทางกัมพูชาหรือเปล่า
แก้เก้อ
ประมาณว่าอาจจะมีข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ว่ายังมีการส่งน้ำมันกันเงียบๆอยู่ อะไรแบบนี้นะครับ อ๋อครับ เข้าใจได้ครับ แต่ถ้าดูจากท่าทีทางการของกัมพูชาเนี่ย ผมว่าเขาค่อนข้างชัดเจนมากนะ
ค่ะ ยังไงคะ
คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของเขาเนี่ย ออกมาแถลงย้ำเลย ในวันเดียวกับที่ขับไล่เรือเลยนะครับ วันที่ 27 มิถุนายน
อ๋อ ค่ะ
บอกว่าตั้งแต่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าคำขาดของรัฐบาลออกมาเนี่ยจะไม่มีการอนุญาตให้นำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากไทยอีกเด็ดขาด
ใช้คำว่าคำขาดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช้คำว่าคำขาดเลย แล้วก็เอ็นย้ำเรื่องเดิม คือเรื่องศักยภาพเพียงพอที่จะจัดหาพลังงานได้เอง
อืม ดูหนักแน่นนะคะ
ครับ การใช้คำว่าคำขาดเนี่ยผมว่ามันสะท้อนความตั้งใจที่แบบแน่วแน่มาก
แล้วเหมือนกับว่า มาตรการนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงหรือก๊าซด้วยนะคะ
ครับ
ในข่าวบอกว่ากองทัพเรือเนี่ยจะบังคับใช้การห้ามนำเข้าพวกผลไม้ผักจากไทยทางทะเลที่แบบผิดกฎหมายเนี่ยอย่างเคร่งครัดด้วย
โอ้ขยายไปถึงสินค้าเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
คือถ้ามองในภาพรวมนะครับ ผมว่าเหตุการณ์เรือเชษฐาบดี 6 เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเรือลำเดียวจบ
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณ หรือเป็นตัวบ่งชี้ถึงนโยบายที่มันกว้างกว่านั้นของกัมพูชา ที่อาจจะต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าสินค้าบางอย่างจากไทยลง
อือหือ
แล้วก็ดูเหมือนเขาพร้อมจะใช้กลไกทางทหารอย่างกองทัพเรือ เข้ามาบังคับใช้กฎระเบียบนี้อย่างจริงจังด้วย
ค่ะ
การใช้คำว่าเคร่งครัดมาคู่กับคำขาดก่อนหน้านี้เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าท่าทีเขาแข็งกร้าวพอสมควรในเรื่องนี้
สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือกองทัพเรือกัมพูชาขับไล่เรือน้ำมันไทยเชษฐาบดี 6 ไปแล้วใกล้ๆสีหนุวิลซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่กี่วัน หลังจากรัฐบาลกัมพูชาประกาศแบนการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซจากไทย
ครับ
และมาตรการนี้ก็ดูเหมือนจะขยายไปคุมเข้มเรื่องสินค้าเกษตรอื่น ๆ ที่นำเข้าทางทะเลแบบผิดกฎหมายด้วย โดยที่กัมพูชาเองก็ยืนยันว่าเขาพร้อมนะ มีศักยภาพหาพลังงานจากแหล่งอื่นได้
ครับผม ท่าทีที่ดูแข็งกร้าว แล้วก็การยืนกรานเรื่องความพอเพียงของตัวเองเนี่ยนะ ประกอบกับการย้ำว่าจะระงับนำเข้าเชื้อเพลิงจากไทยแบบเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นแค่เดือนเดียวหรือตลอดไปก็ตามอย่างที่เขาว่า
ค่ะ
ก็น่าชวนให้คิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการปรับเปลี่ยนนโยบายต่อไทยที่มันดูชัดเจนขนาดนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงท่าทีแบบนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อไดนามิกส์การค้า หรือความสัมพันธ์ในภูมิภาคนี้ต่อไปอย่างไงบ้างนอกเหนือไปจากแค่ประเด็นเรื่องพลังงานที่เราคุยกันในวันนี้ครับ